เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ผมสั่งเคสมานะเคสที่ผมรอคอยมาแล้วก็คือ SPIGEN นั่นเองนะบางคนก็เรียก SPIGEN บางคนก็เรียก SPIGEN นะก็แล้วแต่ละกันนะครับเรียกอะไรก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกอะไรผมเรียก SPIGEN ก็แล้วกันนะนี่คือเคสที่ผมรอมานานแสนนานที่สุดนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเคสที่ใสมากนะครับแล้วก็มันเป็น Hybrid นะข้างหลังเนี่ยมันเป็นกระจกมันเหมาะกับคนที่ชอบโชว์แผ่นหลังอันสวยงามนะครับของ Xperia นะแล้วก็แก้วรอบๆเนี่ยผมชอบเพราะว่ามันมีความใสใสก็ปกติเหมือนแก้วเลยแล้วก็อัตราการเสื่อมของสีเนี่ยน้อยนะครับตั้งแต่ใช้มานะน้อยมากนะครับใช้มา 6-7 เดือนอ่ะก็ยังถือว่าใสอยู่เลยนะผมถือว่ามันเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับราคาเนี่ยจะสูงหน่อยแต่ว่าก็คุ้มครับยิ่งช่วงนี้ น้ำมันขึ้นเนี่ยราคาอะไรมันก็แพงขึ้นไปด้วยนะครับสำหรับเคสนี่ผมสั่งที่เว็บ SC Update นะครับสำหรับเว็บนี้ก็เป็นเว็บที่ผมสั่งมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยใช้ Xperia Ray รุ่นแรกๆเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ขายเฉพาะเคสของ Sony นะของ Samsung iPhone เขาก็ขายนะครับอย่างกระจกของ iPhone 11 Pro Max เนี่ยผมก็สั่งของที่นี่นะระบบเขาดีมากเลยเขามี SMS แจ้งเตือนระบบต่างๆเนี่ย เป็นระบบเป็นระเบียบมากแล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับแอดมินเขาก็ดูแลดีด้วยอันนี้ชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะเคสนี้นะครับ อันดับแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นี่นะครับ นะครับก็มีการซีลมาอย่างดีนะ นี่มันมีความใสนะครับนี่อาจจะดูใหญ่นิดนึงแล้วก็คุณภาพดีนะครับจับแล้วคุณรู้เลยโอ้โห สมราคานะครับขนาดราคาแพงขึ้นยังดีเลยนะครับแกะออกก่อนนะ โอ้โหนี่นะครับ นี่ ถามว่าทำไมผมถึงต้องใช้เคสที่คุมทั้งเครื่องนี้สำหรับผมนะผมถือว่ามือถือของเราเนี่ย ก็ราคาสูงพอสมควรนะผมก็อยากได้ เคสที่ใส่แล้วมัน ปกป้องเราทุกขอบนะครับเพราะว่าถ้ามันไปเปลี่ยนใหม่เนี่ยอย่าง Sony เนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายซ่อมอยู่แล้วอย่างเราจะเปลี่ยนเฟรมเครื่องก็ไม่ได้นะครับมันก็จะต้องอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันเท่านั้นนะครับถ้านอกเงื่อนไขเนี่ยก็จะเป็นการ turn หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เงื่อนไขแต่ว่าถ้าในประกันเนี่ย เครื่องเป็นรอยอะไรมันไม่เกี่ยวมันก็เกิดจากการใช้งานของเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็อยากได้เคสที่มันครอบคลุมที่สุดนะกันรอยรอบเครื่องทุกอย่างเลยนะครับผมไม่อยากให้มันไป มีตรงไหนที่มีช่องว่างอย่างเด็ดขาดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสียดายว่าโอ้ยเราน่าจะคุมแต่แรกนะครับผมก็เลยเอาคุมจัดเต็มไปเลยแต่แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับเคสก็ ออกจะดูหนาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูเลยก่อนจะใส่เนี่ยแนะนำว่า ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ถ้าใครชอบเนี่ยซื้อเก็บไว้เลยนะครับเว็บ SC Update เขาก็จะเอามาเรื่อยๆนะบางทีมันหมดแล้วก็หมดเลยนะไม่มีนะครับเราก็ต้องซื้อมือถือใหม่ <laughs> เอาล่ะ สำหรับฟิล์มผมใช้ GOR นะครับอยู่ในคลิปที่แล้วที่ไปดูนะไปดูกันได้เลย GOR ใช้ร่วมกันได้ไหมโอ้โหสวยมากๆนะครับ โอ้โหมันขับสีม่วงได้สวยจริงๆนะ เงาจริงจังนะสวยมากจริงๆนะครับ นี่คือมันใช้ร่วมกับ Mark 3 ไม่ได้นะเพราะว่า Mark 4 เนี่ยอย่างที่บอกนะครับขอบมันเหลี่ยมขึ้น ขอบมันมีความเหลี่ยมนะเพราะว่า Mark 3 เนี่ยมันจะมนๆมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม สวยไหมนี่สวยมากใส กริปเลยนะกริปเลยข้างหลังเนี่ยเป็นอะคริลิกนะ มันเป็น Hybrid ก็คือข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นอะคริลิกแข็งๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีเหลือง ไม่มีวันเหลืองครับเพราะว่ามันเป็นอะคริลิกมันเป็นพลาสติกมีแต่จะเป็นรอยเท่านั้นเองนะครับใครไม่อยากให้ไม่เป็นรอยก็ไปหาฟิล์มมาติดแต่ผมก็โอ้ ไม่ไหวมั้งนะครับอยากจะโชว์แผ่นหลังอะนะอยากโชว์สีมันขับสีออกมาได้สวยมากนะสีดำใส่เคส Spigen นี่ก็สวยนะแนะนำเลยนะครับสวยจริงๆ